กระดาษเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ชอบกระปุกหมูนี่ไหม รู้แล้ว อย่างแรกฉันจะเริ่มจากหัวใจก่อน จากนั้นที่เหลือก็ลงล็อกของมัน
นิกวาดรูปอยู่ ส่วนฉันก็คงต้องลองมั่ง เอาล่ะนะ ว้าว ผงช็อกเต็มไปหมดเลย
เฮ้อรอบนี้ฉันชนะแน่ๆ เติมเส้นลงไปอีกนิดหน่อย
งั้นฉันใช้นิ้วแล้วกัน ตรงนี้เป็นตาของมัน เห็นไหม หมูไงล่ะ แต่ต้องไม่ลืมตัวมันด้วยนะ ใกล้เสร็จแล้ว ของนี้ก็โอนะ แต่เติมสีเข้าไปต้องดีกว่าอยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ใส่หาง เรียบร้อย
เสร็จแล้ว ทักทายภาพที่จะชนะหน่อยสิ
อ๋อ ของฉันถือขึ้นมาไม่ได้แฮะ
ไหนดูสิ ดูดีนี่
ฝุ่นเยอะ มาก
ให้ตายเมลานี
โทษที
หยุด ขอฉันเปิดก่อน อู้ไม่มีอะไรเหมือนอุปกรณ์ศิลปะใหม่ๆแล้วแทบอดรนทนไม่ไหวแล้วล่ะ กำลังจะได้แรงบันดาลใจ นายเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม ไม่ งั้นก็แค่รอดูให้ดี ฉันจะเริ่มที่สีขาวบนสีขาว ยังมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ฉันเข้าไม่ถึงแฮะ นี่น่าจะช่วยได้ ว้าว ช็อกดูใหญ่จัง แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรอยู่ดีอะ แล้วของฉันล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ต้องใช้ของพวกนี้ บ๊ายบาย ทีนี้ก็มาลงสีกันเลย สิ่งที่ควรปรากฏก็จะปรากฏ ใกล้แล้ว ฮัลโหล ฮะ ประทับใจไหม ฉันเรียกมันว่าสีสัน น่าสนใจจริงๆนะ อยากเห็นของฉันไหม ตอนนี้นายมองเห็นได้แน่ ฉลาดชะมัดเลย นายทำได้ยังไงอะ มันง่ายกว่าที่คิด แค่วาดภาพของคุณด้วยชอล์กสีขาวบนกระดาษสีขาว เลือกสีแรกแล้วทาลงบนฟองน้ำ สีต่อไปด้วย พอมันดูเป็นแบบนี้ก็ปาดไปบนกระดาษ ตรงที่วาดด้วยชอล์กจะไม่ติดสี เสร็จแล้ว ง่ายๆแต่ว่ายอดเยี่ยมมาก
พวกเธอพร้อมจะหมุนอีกรอบหรือยัง อู้เราได้บันไดล่ะเห็นไหม นี่จะต้องน่าสนใจแน่ งั้นก็แค่ใช้นี่ เคทใช้ไม้บรรทัดไม่ได้หรอ ไม่มีปัญหา เฮ้ โอ้ยแต่ฉันก็ยังวาดอะไรที่คล้ายๆบันไดได้นะ อยากรู้จังว่าเคทวาดอะไรอยู่ นี่ล้อกันเล่นเหรอ ฉันวาดได้ดีกว่านั้นแน่นอน สำหรับรูปนี้ทั้งหมดก็แค่เวทมนต์ขององศามุมและวาดเส้นอย่างระมัดระวังอีกนิดเท่านั้น วางปากกาได้แล้วจ้ะสาวๆ คุณคิดว่าไงคะ โอ้ ช่างเหอะ แล้วของฉันล่ะ ฉันไม่แน่ใจว่านั่นเสร็จแล้วนะ คุณคิดถูก ฉันยังต้องพับครึ่งอีก ทำรอยพับแบบนี้ไง แล้วก็จะกลายเป็นภาพสามมิติ เสร็จ ว้าว แต่ขอทดสอบความแข็งแรงหน่อยนะ ฮะ โอ้ มันงอนแง่นไปหน่อยนะ ต้องเจ็บแน่เลย ดูซิว่าของเธอจะรับไหวไหม เฮ้ย เขาขึ้นไปได้ ทำได้ดีมากเอวา เอาล่ะสาวๆ มาดูกันเลย ถึงตาเธอแล้ว ต้องวาดมือเหรอ น่าสนใจดีนะ คิดออกแล้ว ลองดูนี่สิ โอ้ยมีอะไรเหรอ แค่ไฟดูดนิดหน่อยเองอะเงามือของฉันเหรอนั่นน่ะ <gasps> ฉันมีความคิดที่เจ๋งสุดๆไปเลย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ขอไฟหน่อยท่านผู้ชมทุกท่าน มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกร่างเส้นตามมือ แล้วเปลี่ยนมือของเพื่อนๆไปเป็นนกน้อยแสนน่ารัก ระบายสีมันด้วยสีเทียนสีขาว เว้นช่วงปีกไว้ก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ระบายได้เลย อย่าลืมระบายสีเท้าน้อยๆของมันด้วยล่ะ ฉันไม่รู้ว่าต้องวาดยังไงนี่นา ฮะ ดูบื้อๆจังเลย วาดอะไรดีนะ คิดไม่ออกเลยอะ <laughs> วาดอันนี้แหละ โอ้ ไอเดียฉันยังไม่ดีเท่าไหร่แฮะ งั้นมาลองนี่แล้วกัน วาดตามมือแบบนี้ แล้วเปลี่ยนให้เป็นหมาน้อยน่ารัก ดูไม่เหมือนมือแล้วใช่ไหม ดูลิ้นยักษ์นี่ซะก่อน แล้วก็เติมขนฟูสีน้ำตาลเข้าไป หมดเวลา ลองดูงานศิลป์ชิ้นเอกนี่สิ นั่นมือเธอเองเหรอ สุดยอดไปเลย เป็ดของเธอก็สวยมากๆด้วย ไม่เหมือนใครเลยล่ะ Perfect ฉันจะหาคนชนะยังไงดี พวกเธอสองคนเก่งทั้งคู่เลย งั้นก็มีกรรมการสองคนสำหรับผู้ชนะทั้งสองคนเลยจ้า พวกเราชนะรอบนี้ทั้งคู่เลยเหรอ
เหมียว หลงเลยใช่ไหมล่ะ ตื่นสิจ๊ะ เราต้องวาดแมวหรอ โอเค ก็ได้ค่ะ มันยากอะ สอมชอดแล้ว หนวดหรอ ขอแรงบันดาลใจนิด เธอหลับจริงหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้ฉันจะได้ทำงานสักที บอกลาครูก่อนน้องเหมียว มากับฉันเลย นี่เอลลี่ ไปเอามาจากไหนน่ะ ไม่แฟร์เลย ฉันอยากได้บ้าง แต่ฉันก็ฉลาดได้เหมือนกัน หูยเด็กดี ฉันชอบของจริงมากกว่า หูย จู๊บ อีกรอบแล้วเหรอ เธอเป็นเพื่อนรักของฉัน ฉันจะวาดเธอด้วยแล้วกัน เธอตัวใหญ่กว่าที่ฉันคิดอีก วาดกรอบเธอไม่ได้เลย บางทีถ้าหันนิดนึง ก็คงไม่ได้อ่ะ เรื่องบังเอิญสุดปัง รู้วิธีสะกดคำว่าแมวด้วยนะเราเนี่ย แมทอุ้มให้หน่อยแป๊บนึง มาไงเนี่ยเรา ช่างเหอะ จัดไปค่ะ ดีขึ้นเยอะ ได้เวลาเปลี่ยนคำว่าแมวให้เป็นอะไรที่เหมือนแมวแล้ว ให้ตัวนี้สีน้ำตาลแล้วกัน อย่าลืมหูด้วยนะ มีแถบหน่อยขำๆ น่ารักเกือบเท่าของจริงเลย คิดว่าไงคะ มีใครดูอยู่ไหมคะ ฉันพลาดอะไรไป ใช่ น้องแมว น่ารักจังเลยลี่ ทำไมมันคุ้นๆนะแมท ฉันรู้แล้วว่าทำไม ขอโทษครับ ฉันได้ไปแล้วรอบนี้